ค่ะ สวัสดีกับช่องบ้านสวนรักเลยนะคะ ค่ะ วันนี้จะพามาชมเอ่อเป็นเอ่อบอนสตูดำนะคะ อันนี้คือเขาออกใบใหม่เนาะ จากใบแรกที่เขาเขียวแต่หลังดำนิดเดียวนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยเขียวจัดเท่าไหร่เนาะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งคือหลังใบเขาเป็นสีเขียวนะคะ ใบใหม่ออกมาต้นนี้ยังเขียวอยู่นะคะ ส่วนอีกต้นหนึ่งเอ่อหลังใบเขาดำเข้มมาเลยค่ะ แล้วก็หน้าใบเขาน่าจะเขียวเข้มมาเลยนะคะ รอบนี้เพราะว่าเอ่อเอาออกมาตากแดดแล้วนะคะ ทุกคนเป็นอย่างที่ไปดูคลิปแล้วก็ศึกษามาจริงๆด้วยค่ะ ก็คือถ้าเขาเอาเขามาออกแดดเขาก็จะมีสีดำนะคะ ทุกคน นี่เลยค่ะ อันนี้น้องหมาของเราเจ้าของช่อง ที่ทำคลิปแรกๆนะคะ ก็เป็นเจ้าเจ้าหมาสองตัวนี้กับตัวสีดำอีกตัวหนึ่งนะคะ ค่ะ นี่นะคะให้ดูชัดๆเลยค่ะ สำหรับ บอนสตูดำที่เราสั่งมานะคะ รอบนี้สั่งมาสองหัวเนาะจากร้านเดียวกัน ได้พันหนึ่งสีม่วง กับพันหนึ่งสีเขียวนะคะทุกคน เส้นใบสีขาวจะชัดเหมือนพี่บ่าวชาวดงดึกดำบรรพ์บอกจริงๆเลยค่ะ หลังใบก็เขียวนะคะ อันนี้เส้นใบสีขาวที่ตัด เด่นชัดค่ะ แต่ว่าสีใบเขาจะไม่เขียวจัดนะคะ ทุกคนไม่เขียวจนดำนะคะ จะเป็นเขียว ไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะคะสำหรับพันธุ์เขียวนะคะ ส่วนพันธุ์ดำทุกคน ใบแรกเขาก็เขียวอยู่แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ไม่ต่างกันมากนะคะ ส่วนเส้นใบที่แก่ก็จะค่อยๆไม่ค่อยชัดเหมือนใบที่ออกใหม่เนาะแต่ที่ใบที่ออกใหม่เส้นใบเขาจะชัดเลยค่ะแล้วหลังใบเขาก็จะม่วงม่วงตั้งแต่เริ่มแทงหน่อเลยนะคะ เหมือนที่พี่บ่าวชาวดงดึกดำบรรพ์บอกไว้เลยค่ะ ถ้าที่เราไปศึกษามา แล้วก็ดูคลิปของคนอื่นอีกหลายคลิปนะคะ เพราะว่าจำชื่อไม่ค่อยได้เนาะ อันนี้ก็คือจากร้านเดียวกันนะคะ อ่า เป็นสองต้นนี้เนาะ อันนี้คือจากร้านเดียวกันนะคะ ร้านประจำเนาะ ราชินีแห่งอ่าใบไม้นะคะทุกคนอ่าอยู่จังหวัดสตูลเนาะ แล้วก็หัวนี้ก็ คือร้านเดียวกันเหมือนกันนะคะทุกคน แล้วก็เป็นหัวเดียวกันนะคะ คือซื้อมาหัวแรกอะค่ะ ปลูกยังไม่ค่อยเป็นไม่รู้จะปลูกยังไงนะคะทุกคน แล้วก็เอาลงกระถางธรรมดา แล้วเขาเกิดเน่านะคะ ก็เลยปาดทิ้งนะคะทุกคน แล้วก็มาผ่าหัวนะคะทุกคน ผ่าเป็นบ้างไม่เป็นบ้างอ๋อออกมาได้เท่านี้ก็ดีใจมากแล้วค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งทุกคนหัวเขาอะเขียวนะคะ ซึ่งพี่บ่าวบอกว่าถ้าหัวเขียวก็จะเป็นใบเขียวค่ะทุกคน แต่ใบที่ออกมา เท่าที่เห็นที่ว่าผ่าหัวนะคะทุกคน เขาเป็นใบสีม่วงนะคะทุกคนดูได้ค่ะ เหมือนกันกับต้นนี้เลยค่ะทุกคน แต่หัวเขาอะเขียว เนี่ยทุกคน มันก็ไม่ไม่ใช่ว่าพี่บ่าวบอกไว้หรอกค่ะ มันก็จะมีหลายคนมีบางคลิปนะที่เขาบอกว่าถ้าหัวเขียวก้าน เอ่อเขาก็ต้องเขียว แต่อันเนี้ยไม่ใช่นะคะ เขาม่วงนะคะทุกคน มันก็ไม่เสมอไปนะคะ ก็ คลิปอีกคนหนึ่งที่ดูน่าจะเป็นเป็นช่างทาสีที่เขาสั่งมาเพาะขายนะคะจำชื่อช่องเขาไม่ได้ อันเนี้ยเขาก็จะบอกว่าถ้าหัวเขียวก็จะสีเขียว แต่อันนี้มันไม่ใช่นะคะ ก็อาจจะม่วงก็ได้นะคะทุกคน อย่างต้นนี้นะคะทุกคน ก็ให้ศึกษาแล้วก็ดูนะคะ นี้สำหรับ การรีวิวคลิปอ ของ บอนสตูดำในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ